ตัวเนี้ยตัว signature เนี้ยมันจะรวมทุกอย่าง จะมีปูม้าหอยแครงกุ้งสด แล้วก็มีไข่รวมทั้งหมดลงไปอยู่ในเนี้ย ต้นทุนต่อวันก็หลักแสนเหมือนกัน วันหนึ่งใช้ของสดปูม้าเนี่ยปูม้าก็ประมาณร้อยโล อย่างวันธรรมดานะคะ ปูม้าร้อยโล ประเภทไข่ทุกอย่าง วันธรรมดาก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดสิบ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ที่ประมาณร้อยค่ะ บางทีบางท่านลูกค้ามาไกลอย่างเงี้ยอยากซื้อฝากหรือตัวแทนรับหิ้วอย่างเงี้ยมีเราก็ของต้องพอค่ะ ให้ลูกค้าได้ทาน
สวัสดีค่ะบิงโก อี พี นี้นะคะ พาทุกคนมากินยำเจ้าเด็ดในจังหวัดชลบุรีอย่างเจ๊ฝนแซ่บซิ่งชลบุรีค่ะ ร้านนี้เขาขายแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นแต่ขายดีมากๆมาตลอด สอง ปีแล้ว อยากรู้ว่าเจ๊ฝนทำยังไงถึงขายดีและได้รับความนิยมตั้งแต่เหนือจรดใต้อะต้องมากินของเขาตามไปคุยกับเขากันค่ะ
ก่อนหน้าจะมาเป็นร้านยำก่อนหน้านี้นะคะ ของเราเป็นร้านอาหารอีสานค่ะ มีทั้งยำทั้งตำปิ้งย่างทุกสิ่งอย่างเลย เป็นรูปแบบร้านอาหารนะคะ เราเปิดมาประมาณ ห้า ปีค่ะ เข้าปีที่ ห้า ก็วิกฤตโควิด ลูกน้องก็ต้องทยอยออก เราก็ต้องลดค่าใช้จ่ายลง ทำเอง วิ่งส่งเอง อยู่กับแฟนนะคะสองคนเราก็คิดว่าถ้ารูปแบบร้านอาหารเราไม่ไหวเราจะทำยังไงดี ก็เลยเอออ่ะทุนก้อนสุดท้ายเราลองปรับมาขายซาเล้งดู แต่ตอนแรกพี่ว่าจะขายจะมีแค่ส้มตำนะ ถ้าไม่ปลาร้ากับไม่ปลาร้ามันก็จะมีสองครกพี่ก็ต้องแยกสองครกครกนี้ปลาร้าครกนี้ไม่ปลาร้าอ้าวถ้าไก่ย่างอยู่ตรงนี้ แล้วถ้าเราแต่งตัวแบบนี้ถ้าเราจะย่างไก่ไปด้วยถ้าเกิดไฟมันไหม้แล้วพี่จะทำยังไงพี่ก็เลยตัดสินใจว่าเออยำเราก็เด็ดเหมือนกันแต่เราจะเอายำแบบไหนที่เป็นเอกลักษณ์ของเราพี่ก็เลยปรับมาเปลี่ยนตรงนี้ก็เลยตอบโจทย์กับผู้บริโภคมากกว่านั่นแหละค่ะ วันหนึ่งใช้ของสดปูม้าเนี่ยปูม้าก็ประมาณร้อยโล อย่างวันธรรมดานะคะ ปูม้าร้อยโล ประเภทไข่ทุกอย่าง วันธรรมดาก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดสิบ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ที่ประมาณร้อยค่ะ คือเราต้องให้เพียงพอค่ะ บางทีบางท่านลูกค้ามาไกลอย่างเงี้ยอยากซื้อฝากหรือตัวแทนรับหิ้วอย่างเงี้ยมีเราก็ของต้องพอค่ะ ให้ลูกค้าได้ทาน ตัวเนี้ยตัว signature เนี้ยมันจะรวมทุกอย่าง จะมีปูม้าหอยแครงกุ้งสด แล้วก็มีไข่รวมทั้งหมดลงไปอยู่ในเนี้ยพี่ก็ยังตรึงราคาไว้ในราคาสี่ร้อยต้นทุนต่อวันก็หลักแสนเหมือนกัน กำไรอ่ะจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ลดไปครึ่งต่อครึ่งทุกอย่างอะค่ะ มันไม่ได้ขึ้นอย่างเดียววัตถุดิบอะเรายิ่งใช้เยอะแล้วมันขึ้นทุกอย่างเนี้ยเมื่อก่อนมันมีไข่ปลาแต่พี่ตัดไข่ปลาออกด้วยต้นทุนมันสูง ทุกอย่างขึ้นหมด แต่เรายังตรึงราคาไว้ให้ลูกค้าได้สัมผัสเนี่ยอย่างลูกค้าบางท่านมาไกลเนี่ยแน่นอนอะค่าน้ำมันก็มากกว่ายำของเราอยู่แล้ว เราก็คำนึงถึงตรงนี้ ต่างจากร้านอื่นตรงไหนหนึ่งเอกลักษณ์นะฝนว่าสองราคาที่จับต้องได้และเข้าถึงบริการด้วยแล้วก็เราเป็นร้านที่ในยุคแรกๆที่เราเริ่มต้นน่ะ complain น่ะค่อนข้างที่จะเยอะแต่ก็
ไม่ปลาร้าขวดใหญ่หนึ่งค่ะ คิวด้วยค่ะ ขอเซล หมายเลขสิบห้าค่ะ
ลูกค้าติเพื่อก่อไงคะคือทุกอย่างอ่ะมันต้องไปได้ด้วยทุนทุนทรัพย์
สิบห้า ปลาร้าขวดใหญ่
อย่างเมื่อก่อนเนี้ยเราขายทุกวันใช่ไหมคะตัวแทนรับหิ้วก็จะมาปนกับลูกค้าทำให้ลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวที่มาทำให้ดึงเวลาออกไปนานกว่าเดิมพี่ก็เลยเลือกเป็นวัน peak ๆเลยวันนักท่องเที่ยวมาคือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอื่นๆก็ได้เคลียร์แบบพวกจัดอีเวนต์ไปลงในวันธรรมดาปรับได้เปลี่ยนได้ธุรกิจทุกธุรกิจมันมีความเหมือนและความแตกต่างอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว
เล็กทั้งคู่ร้านหนึ่งไม่ร้าน คุณพี่ได้ของหรือยังคะ
แซ่บซิ่งออนทัวร์เนี่ยเราเคยถามลูกค้าที่มาทานไกลๆคุณลูกค้าขา
หมายเลขสิบสี่ค่ะ
ถ้าเกิดมีสาขาแล้วฝนไม่ได้ประจำการอยู่สาขานั้นหนูยังอยู่ตรงนี้คุณลูกค้าจะเข้าสาขาไหมเขาบอกไม่ค่ะลูกค้าอยากมาเจอพี่ฝนมันก็เลยกลายเป็นถ้าเราได้
และสิบสามเนาะ ไม่ปลา หมายเลขสิบสามจ้าสิบสาม
on tour เราได้ออกนอกพื้นที่เราได้พบลูกค้าที่น่ารักของเราด้วยตัวเราเองเราได้ดูแลลูกค้าเองด้วยตัวเราเองพี่เลยคิดว่าถ้าจะมีสาขาหรือแฟรนไชส์อ่ะเราควรดูแลลูกค้าเราอ่ะด้วยตัวเราเองอันนี้จะดีที่สุดขึ้นอยู่ที่เราจะเลือกตรงไหนมาเป็นจุดเด่น
หมายเลขยี่สิบสอง
ชัดเจนกับงานตรงนั้นแล้วมันจะอยู่ได้
ฝาดำ ขอบคุณมาก
แล้วก็รับฟังพูดน้อยเน้นทำรับฟังปรับปรุงแค่นั้นค่ะ
ปลาร้าขวดใหญ่ค่ะ ยี่สิบสามจ้าหมายเลขยี่สิบสาม
สนใจตัวเองมากกว่าสนใจข้างนอก
ขอบคุณมาก
อ่าแล้วมันจะดี ให้ชัดเจนกับความเป็นตัวเอง character แบบไหนชัดเจนไปเลยฝนจะเป็นคนแบบเราเวลาเราก้าวเดินเราจะไม่เหยียบรอยเท้าคนอื่นเราจะเลี่ยงนิดนึงอาจจะเสมอกันคิดแล้วมองมองให้ต่างต่างจากคนอื่นแล้วก็ทำในรูปแบบเราแม้กระทั่งระบบหรืออะไรก็แล้วแต่มองในระบบร้านปรับใช้ในระบบซาเล้งทุกอย่างมันสามารถที่จะ
ปลาร้าขวดเล็กค่ะ
move ลงมาได้จากใหญ่บีบมาตรฐานมันลงมาให้มันมาอยู่ในระดับอย่างนี้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ที่ดีที่สุด การลงทุนในยุคนี้มันมีความเสี่ยงศึกษาก่อนนะคะศึกษาแหล่งวัตถุดิบคำนึงถึงต้นทุนก่อนมองดูกลุ่มผู้บริโภคหรือตลาดที่เราจะขายก่อนต้นทุนกับกลุ่มผู้บริโภคอันนี้สำคัญแล้วค่อยตัดสินใจถ้าจะขายยำนะซื่อสัตย์สุจริตกับอาชีพที่ตัวเองทำมีความชัดเจนกับตัวเองแน่นอนทุกธุรกิจประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ